เนี่ยรูปมันเป็นอย่างเงี้ยพี่เออ
อืม
รถใช่ป่ะ ทาทาประมาณนี้ใช่ป่ะเออ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้
แล้วเขา มีทาทาใช่ไหมแล้วเขาไปต่อข้างหลังว่าไงไหม เขาเขียนภาษาไทยว่ายัง แล้วรวมมาเป็นทาทายังแน่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ยุคเก้าเก้าศูนย์เออแล้วร้องเก้าศูนย์ก็น่าจะรุ่นเก่าอยู่อะเขาน่าจะแก่แล้วอะเออ
ไอ้ยมึงปั่นอะไรนักร้องนักร้องไงนักร้อง ติดติดไปหน่อย
แท็กแล้วแบบว่า สั้นๆพี่มาสั้นๆตัวนี้ ผัวอีป่าเขาบอก ผมบอกให้รู้เลยนะไอ้เหี้ยมึงอย่าอันนี้มาไม่ได้นะมึงอย่า
แต่รับใครไม่ได้นะ
มายุ่งอย่ามายุ่งกับของกูเลยผัวอีป่าเขาบอกบอกให้รู้ไปเลยมี
ติด
มีแฮชแท็กข้างหน้าด้วยแฮชแท็กอะเป็นรูปดอกจันแฮชแท็กว่า
เออเออ
ผัวอีป่าบอก สวัสดีครับกลับพบกับผมอีกแล้วโบโอโจ้พี่ชายของแต่ วันนี้ reaction เหมือนเดิมเออ ไม่มีใครเรียกร้องมา กูทำของกูเอง ก็คือ ขับรถไปใช่ไหม เราก็ไปเจอ ไปเจอรถเว้ย รถ ทาทาเออยี่ห้อทาทา เป็นรถส่งของหรืออะไรเออแล้วมันเขียนว่า เดี๋ยวเปิดรูปให้ดู
หนูไม่เคยได้ยินเลยยี่ห้อทาทามีด้วยเหรอวะ
มันเป็นกระบะ
นี่มี
มีเหรอ
เออมี
มี ส่วนใหญ่เอาไว้แบบเป็นรถกระบะใหญ่ๆอ่ะ
ทาทา เออใช่พี่
เอาไว้ขนของอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เนี่ยรูปมันเป็นอย่างเงี้ยพี่เออ
อืม
รถใช่ป่ะ ทาทาประมาณนี้ใช่ป่ะเออ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้
แล้วเขา มีทาทาใช่ไหมแล้วเขาไปต่อข้างหลังว่าไงไหม เขาเขียนภาษาไทยว่ายัง แล้วรวมมาเป็นทาทายังแน่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ยุคเก้าเก้าศูนย์เออแล้วร้องเก้าศูนย์ก็น่าจะรุ่นเก่าอยู่อะเขาน่าจะแก่แล้วอะเออ
ไอ้ยมึงปั่นอะไรนักร้องนักร้องไงนักร้อง ติดติดไปหน่อย
ทาทายัง
บอกอายุ
ตัวกลัวต้องตีเลยเออทีนี้เราก็คิดได้ไอ้เหี้ย จะเอาเนี่ยพวกคำฮาๆแถวหลังรถพวกรถยนต์อะไรเงี้ยรถกระบะซิ่งอะไรเงี้ย มา reaction วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างแต่รูปแรกไปเลย ทาทายัง ก็ตัวลอกเลย รูปแรกไปเลย อันนี้เป็นรถเว้ยอีซู เขาบอกว่า ขอความเมตตา อย่าขโมย หายไปแล้วสองคันพี่ก็บอก เขาน่าจะโดนขโมยบ้าง
ไอ้เหี้ยโดนขโมยบ่อย
โดนขโมยบ่อยอ่ะโดนขโมยบ่อยสองคันแล้วต้องมาเขียนแบบว่า ขอวอนหน่อยขอวอนทุกคนระบายความในใจแล้ว
อย่าเอาของกูไปเถอะอย่าอย่าเอาของกูเลย
ไอ้เหี้ยต่อไปเลย อันนี้น่าจะเป็น แบบเขียนแก้เคล็ดไว้พี่ดู เขามีแบบว่ารถคันนี้สีอะไรเงี้ยแบบว่า
เออเออเคยเห็นอยู่
รถตัวเองสีอะไรปุ๊บเราจะเขียนว่าสีที่ไม่ตรงกับรถตัวเองอ่ะแก้เคล็ดเออ
ใช่ รถคันนี้สีเขียวสีขาวอะไรเงี้ย
เออ แต่ที่นี้บอกว่ารถคันนี้สีอะไรก็ได้ตังกูบอก เออกูรู้แล้วไอ้เหี้ยตังมึงอะ
ปั่นจัดเลย
คนลอกเลย ต่อไปต่อไป อันนี้เป็นติดเว้ย มันติดรถมา ไอ้ส่วนมากมันจะเป็นพวก วัดท่าไม้อะพี่พี่ดูเลย
อืมอืม
เออ
มันจะเป็นติดอย่างงี้ป่ะ
เออมาทำ
วัดท่าไม้หลักๆก็เห็นด้วยฮะ
เคยเห็นอยู่
อันนี้ก็บอกว่าวัดท่าไหนก็บอก
อันนี้อันนี้ออกแนวอันอันนี้ออกแนวเลยแนวฉีกออกมาอีก
ไอ้นี่วัดท่าไอ้เหี้ย คนลอกเลยฉีกไปอีกวัดท่าไหนแล้วมี question mark ด้วยถามถามพวกกูอะไรอย่างเงี้ยถามคนอ่านนะ
กูรู้มึงไหมเนี่ย
วัดท่าไหน ต่อไปต่อไป อันนี้ก็มาวัดเหมือนกันแต่คนละวัดกับอันแรกเมื่อกี้ อันแรกวัดท่าไหนอันนี้วัดซับแมนแน่มีแรปเปอร์ แรปเปอร์แรปเปอร์อี
สายฮิปไง
วัดซับแมน ต่อไปเลย อุ้ยอันนี้แบบกูส้นตีนมาเลยอ่ะพี่ วัดเส้าหลินนะวะ ไอ้ยี่จะไต่กำแพงก็เลยไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ไต่กำแพงวัดเส้าหลินอาจารย์หัวโล้นเหรอ ไอ้สัตว์ เขาลอกดิไหนอ่ะ เหมือนแก้เคล็ดเหมือนเดิมพี่แบบว่ารถ ก็จะติดตามสีรถสีรถสีอะไรแล้วก็จะติดต่างจากสีรถไปอะไรเงี้ยแก้เคล็ด
อืม
อันนี้เขาบอกว่ารถคันนี้สีอะไรเอ่ยก็ถามตัวเองเงี้ย
นี่ถามตัวเองไม่บอกถามคนรอบข้าง
ไอ้เหี้ยถามใครอ่ะมึงถามใครถามกูหรือไงเอออ๋อก็ถามคนอ่านไงว่ารถเขาสีอะไรเออจะให้มีแบบว่า
อันนี้ น่าจะมีคนไปตอบเขาเยอะเหมือนกันนะ
ตอบไอ้คนถ้าเกิดว่าเดินเจอไปอ่านเนี่ยต้องตอบแล้วสีเหี้ยอะไรมึงอะไรสัตว์ เหี้ยลอกเลย ต่อไป มีแฮชแท็กแล้วแบบว่า สั้นๆพี่มาสั้นๆตัวนี้ ผัวอีป่าเขาบอก ผมบอกให้รู้เลยนะไอ้เหี้ยมึงอย่าอันนี้มาไม่ได้นะมึงอย่า
แต่ว่าใช้ไม่ได้แล้ว
มายุ่งอย่ามายุ่งกับของกูเลยผัวอีป่าเขาบอกบอกให้รู้ไปเลยมี
ติด
มีแฮชแท็กข้างหน้าด้วยแฮชแท็กอะเป็นรูปดอกจันแฮชแท็กว่า
เออเออ
ผัวอีป่าบอก ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลย
เรียกผิดชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยพี่ ต่อไป น่าจะบอกคู่แข่งหรืออะไร รถกูไม่แรง แต่แซงกูยากนี่ไง แล้วแล้วบอกปุ๊บแล้วท้าทายด้วยเป็นไงแซงกูยากก็บอกแต่รถเขาไม่แรงหรอกแต่แซงกูยากไอ้ตัวนี้ คำคมคำคมหลังรถกระบะคำมาฮาไอ้ตัวนี้มาแบบว่า น่าจะเป็นทำงานหรืออะไร ใช้หนี ราชการเท่านั้นก็บอก เขามีแต่ใช้ใช้อาจจะล้นหลวงก็มีแต่ใช้ในราชการเท่านั้นไอ้ไอ้ที่นี่มาใช้หนีในราชการเท่านั้นเลยแต่
เหี้ยรถหลวงเนี่ยรถหลวงเนี่ย เบื่อแล้ว
นี่มาสั้นๆเหมือนกันมีแฮชแท็กเหมือนกันพลังหมอนวดไอ้ที่นี่ติดอ่าง
ไม่ทำงานหนักหรือเปล่าทำงานหนักเมื่อยบ่อย
พลังหมอนวดไอ้เหี้ย ต้องไปอยู่กับตั๊กบริบูรณ์แล้วนะมึงไอ้ อันนี้ออกลูกรวยนะเว้ย เขาบอกว่าไงไหมพี่เขาติดหลังรถกูไม่เคยหมด เพราะกูไม่เคยมีเหมือนกันวะ
มาเหมือนข่าว
ไอ้เหี้ยมาเหมือนรวยเลยไอ้เหี้ยมาพูดเหมือนรวยเลย กูไม่เคยหมดกูก็ไม่เคยมีเหมือนกันเขาบอก อันนี้เขาบอกว่าเห็นผมตัวเก่าพี่ก็ห้าวเลยนะคะบอก เขาน่าจะโดนตัวใหม่แดกหรืออะไรเงี้ยตัวใหม่มันห้าวดิมันรั้นดิก็มึงตัวเก่านี่เออ ห้าวจัดเลยต่อไป อันนี้แบบว่าตัดพ้อเว้ยแซงเลยถ้ามันทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นบอก ไอ้สัสคนหลอกเลย ต่อไป อันนี้มาแก้เคล็ดเหมือนกันนะ พี่ดู รถเขาโตต้านะแต่เขาบอกว่า
เออ
รถคันนี้ ฮอนด้า เป็นไง
ก็เหมือน
แก้เคล็ด
เหมือนเหมือนกับไอ้นี่ไงสีรถไง
บอกรุ่นบอกรุ่นเลยเออบอกรุ่นบอกกู
เหมือนสีรถไง
ฮอนด้า ซะเดี๋ยวพวกผีพวกอะไรพวกสิ่งลี้ลับจะได้มองไม่เห็นว่าอะไรเงี้ยว่ารถกูเป็นโตต้าอะไรเงี้ยไอ้สัส ต่อไปเลยอันนี้ก็แก้เคสอีกแหละ รถคันนี้ สีธรรมราชจะบอก ไอ้ยี่นี่คนใต้นะ คนใต้อะ คนหลอกเลย แก้เคสเหมือนกันต่อไปเลย อันนี้ก็แก้เคสอีกด้วยพี่ รถคันนี้สีสะเกษหรือเปล่า
นั่นไง ปีใต้ ไปอีสานอีกแล้ว
ลงใต้เสร็จขึ้นอีสานมา ต่อไปเลยเฮ้ยแต่อันนี้มาแบบว่าไม่ไม่ใต้ไม่อีสานเว้ย รถคันนี้สีถลอกวะ
ประกันหมด
รถเก่าว่ารถเก่าเขาบอกเลยว่าสีกูถลอกไอ้สัตว์
คือประกันไม่รับต่อ
ประกันหมดแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเขาบอกเก่าจัดไอ้เหี้ย
แล้ว
ต่อไปอีกหน่อย อันนี้ก็แก้เคสเหมือนกันแต่ยาวหน่อยพี่
แก้เคสอีกแล้วเหรอ
เออแก้เคสเหมือนกันเขาบอกว่า รถคันนี้สีขาว อมทองเหลือบฟ้าตัดแดงคาบเขียวด้วยเป็นไงไอ้เหี้ย
ทุกสีอะว่างั้น
ทุกสีว่าเอาให้ยากๆหน่อยพวกสิ่งลี้ลับจะได้ มองแบบว่ายากๆแปลกๆหน่อยจะได้
คือได้ตาลายๆหน่อย
จะได้ตาลายเอากูไปไม่ได้แน่ ในเฮียหมด หมดแล้ว มีเท่าไหร่วะทั้งหมดอะเมื่อกี้ที่คุยกันมาน่าจะเยอะอยู่นะ
เออเหมือนเยอะเลยแต่รู้เล่นไปเล่นมาแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียว
ไม่ได้นับเลย
เออ
ทำไมเขาถึงต้องติดอ่ะ แบบว่ารถคันนั้นสีนั้นรถคันนี้สีนี้อะไรเงี้ยความเชื่อปะ
มันน่าจะแก้เคล็ดแก้เคล็ดความเชื่อเลยว่าติดแล้วแบบว่ามันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยหลอก หลอกสิ่งลี้ลับหลอกพวกไสยศาสตร์ หลอกล่อไอ้สัตว์
แต่ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่อะไรประมาณนี้ใช่ปะล่ะ
เออเออ ไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่เขาปล่อยว่าให้ทำอะไรก็เรื่องเขาเออ
เออ
วันนี้ก็มีแค่นี้แหละแล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยเออคลิป โบโจ้ชายของแต่เฟซเพจเฟซเฟซไปเฟซและลิ้นเหลวลิ้น เพจ เฟซบุ๊ค โบโจ้ชายของแต่ TikTok เหมือนกันโบโจ้ชายของแต่ YouTube Turbo T U R B O แล้วก็เว้นวรรค Ranger เออภาษาไทย แค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไร ฝากติดตามด้วยเออคลิปนี้ วันนี้สำหรับวันนี้พอแค่นี้ไปแล้วดูเวลาเดี๋ยวสัตว์เท่าไหร่เนี่ย ห้าทุ่มครึ่งไอ้เหี้ยไปแล้วนะ สวัสดีครับ